กลับมาอยู่กับจูนกันต่อนะคะในรายการ Special Dish ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะจูนบอกเอาไว้แล้วค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยจูนจะมาผันตัวเองเป็นเชฟบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับเชฟทีสุดหล่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะมาเป็นลูกมือเชฟนะคะ
เป็นลูกมือได้
นะเราอยู่ที่บูธของ Big C Jumbo ค่ะง่ายสะดวกประหยัดนะคะ เดี๋ยววันนี้เชฟทีเนี่ยจะมาทำเมนูอะไรคะ
อืม วันนี้เราทำ calamari แล้วก็มี tartar sauce
ค่ะ
ง่ายๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเราเรียกมันว่า tequila shooter เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันเป็นไง
ทานคู่กันนี้ได้เลยบ้าง
ก็ มันทานคู่ได้กับทุกอย่างอยู่แล้วตากีล่าเนอะ
นะสำหรับตอนนี้นะคะเชฟทีกับจูนเนี่ยก็พร้อมแล้วนะคะ
อืม
ที่เราจะมาปรุงอาหารกัน
ส่วนผสมก็มีปลาหมึก มีแป้งอเนกประสงค์ทอดสำหรับชุบทอดนะ
ค่ะ
เกลือพริกไทย
ค่ะ
แล้วก็ซอสก็มีมายองเนส มี caper แล้วก็มีมะนาว
ค่ะ ตอนนี้นะคะเชฟทีกำลังหั่นปลาหมึกนะ ส่วนส่วนผสมในการทำซอสมีอะไรบ้างคะ
ก็ มีมายองเนส มี caper แล้วก็มีมะนาว
อืม
แล้วก็เกลือพริกไทย
ค่ะ
อยากรู้ยังว่ารสชาติเป็นไง
อยากรู้แล้วค่ะ
เอานิ้วก้อยสะอาดสะอาดจิ้มลงไป เออ แล้วก็ชิมดู ว่ามันเปรี้ยวไหม มันหวานไหม มันเค็มไหม มันอร่อยยัง ก็เนี่ยกรรมวิธีจานเนี้ยเราใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ตักใส่จาน มีใครอยากเป็นหนูทดลองคนแรกไหมครับ
เอาล่ะหลังจากที่เราได้ลองทำอาหารกันไปแล้วนะคะคลุกคลิกเบาๆกับเชฟทีนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่โซนของหวานกันบ้างดีกว่าค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการแข่งขันกันอยู่นะคะไปดูว่าเขาเนี่ยแข่งขันเป็นยังไงนะคะตามไปเลยค่ะ และโซนนี้ล่ะค่ะจูนเชื่อว่านะคะจะถูกใจสาวๆกันอย่างแน่นอนสำหรับคนที่ชอบทานของหวานนะคะหรือว่าเบเกอรี่ที่ตกแต่งหน้าตาน่ารักนะคะตรงนี้เนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะแต่ละจานที่จะออกมาให้เราเห็นแบบ จานสวยๆเบเกอรี่สวยๆหน้าตาน่าทานหน้าตาน่ารักอย่างนี้นะคะกว่าจะออกมาได้เนี่ยพี่เขาเนี่ยจะต้องประดิษฐ์ประดอยนะคะดูสิคะความพยายามแล้วก็ความยากเนี่ยกว่าจะออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยนะคะนี่เลยดูกันตรงนี้เลยค่ะเราก็ยืนได้แค่ตรงนี้นะคะเพราะว่า ไม่ว่าเฉพาะแค่สาวๆนะคะที่ชอบทานแล้วก็ชอบ ดูอะไรสวยๆงามๆคุณผู้ชายเนี่ยก็ชอบเหมือนกันนะคะ เห็นสวยๆขนาดนี้นะคะพอมาตั้งข้างหน้าเราเนี่ยก็ไม่กล้าทานเหมือนกันนะเสียดายสวยกัด เนี่ยค่ะด้านหลังของจูนก็คือกรรมการเขากำลังให้คะแนนดูก็รู้ค่ะว่าเป็นกรรมการในการให้คะแนนของหวานดูท่าทางท่านจะชอบทานของหวานนะคะ และอีกหนึ่งโซนค่ะที่ชวนชมนะคะให้ได้ดูกันนั่นก็คือการแกะสลักผลไม้หรือว่าผักต่างๆค่ะซึ่งถือว่าเป็นศิลปะของไทยเลยนะคะผลไม้บ้านเราใช่ไหมก็ขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงแตงโมอะไรอย่างนี้เอามาแกะสลักแล้วเนี่ยโหยก็ยิ่งน่าทานเข้าไปใหญ่แต่บางคนเนี่ยนะคะเห็นแบบนี้ก็ไม่กล้าทานเลยค่ะเพราะว่าสวยมากๆแล้วก็วิจิตรสุดๆเลยนะคะมีหลากหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นฟักทองนะคะก็ทำออกมาเป็นดอกไม้อย่างนี้แตงกวาพริกก็ทำออกมาเป็นดอกไม้ได้นะคะใช้ความสร้างสรรค์กันแบบสุดๆไปเลย แต่อันนี้ดอกกุหลาบสวยมากเลยอ่ะ เหมือนของจริงมากเลยอะค่ะ อะไรนะคะใช่
หัวไชเท้าค่ะ
หัวไชเท้าโหย อันนี้อะไรอะคะ เป็นแตงโมกว่าจะออกมาได้ขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ
ทั้งซุ้มเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่
ก็ถ้าวันนี้วันแข่งก็เตรียมงานก็สองวันเองค่ะ
เตรียมงานสองวัน อันนี้คือเอามาโชว์เลยหรือว่ามีการประกวดด้วยคะ
ก็ประกวดค่ะ
ประกวดก็คือต้องทำในเวลาเหรอคะ หรือยังไง
เปล่าค่ะ ก็คือเราสามารถแกะมาก่อนล่วงหน้าได้ นี่คือเป็นการ display ค่ะ
อ๋อ ก็คือการโชว์การจัด display ตั้งให้สวย
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่างานพัทยา Food and Hotelier Expo สองพันสิบสอง เนี่ยนะคะ มีอะไรที่มันน่าสนใจเยอะแยะไปหมดเลยละค่ะ จึงก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาดูอะไรสวยๆ งามๆ เกี่ยวกับอาหารกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะสำหรับสิ่งนักดื่มนะคะ หรือว่าคอนักดื่มต่างๆนะคะ จะมีการประกวดบาร์เทนเดอร์ด้วยนะคะ จะเป็นยังไงอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
Ba-da-bye, ba-da-ba-bye, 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 ba-da-ba-ba-da.
มา สี่ห้าปีแล้วมาทุกปี เพราะว่าทำงานอยู่โรงแรมเหมือนกัน ได้ความรู้อะไรที่ก้าวหน้าใหม่ๆ วิทยาการก้าวใหม่ๆ เกี่ยวกับอาหารสนุกสนานอิ่มด้วย
งานก็โอเคอะค่ะพี่คือมีแบบยังไงอะ ใช่มีบูธหลายอย่างเป็นของแบบยังไงไม่เคยกินก็แบบได้มาลองชิมก็รู้รสชาติอะไรประมาณก็สวยแกะสลักสวยค่ะ
Ba-da, ba-da-ba-ba-bye, ba-da-ba-bye, ba-da-ba-bye, ba-ba-bye, ba-da-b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 ye, ba-da-bye.